สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ three T S Channel นะครับ อยู่กับเกม Contraband Police นะฮะ เดี๋ยวสักครู่ขอเช็ค เช็คจดหมายสักครู่หนึ่งฮะ น่าจะอันเดิมเลยใช่ไหม การแพ้รัฐโอเค เล่มเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม คือต้องขออภัยเรียกว่าห่างหายไปนานเพราะว่าติด lag อยู่อะ <laughs> สารภาพในคลิปเลยว่าติด lag อยู่นะครับเลยไม่เวลาทำคลิปสักทีอะถึงเวลาที่ต้องมานั่งทำคลิปบ้างแล้วนะครับ เงินกับอีก สามพัน กว่าบาท ผมยศอะไรวะตอนนี้คือสารวัตรปะ เออชื่อยศอะไรวะ กระสุนปืนมีเท่าไหร่โอ้โหนี่นี่รื้อฟื้นใหม่หมดเลยครับเนี่ยเออเดี๋ยวผมเอาเอาขวานมาถือดีกว่าครับมันดู friendly กว่า สวัสดีครับผม ตั้งแต่ทำบ้านมาใหม่คือเรียกว่าดูดิ การตรวจสอบนี่คือปื๊ดปาด ปื๊ดปาด ทุกอย่างดู perfect ลงจอดรถด้วยครับ <coughs> เฮ้ยเริ่มดูเบาะแสเลยทุกคนโทษทีครับ อายุสามเจ็ด N เอ่อเจ็ดเอ่อไม่มี อืมรถสีดำกับเอ่อ ราชอาณาจักร เอ เค ครับผมโอเคครับ เดี๋ยวตรวจเอกสารเบื้องต้นนี่เรียบร้อยหมดเลยครับผมถังเบียร์มีสองอันนะครับอืม ก็ไม่น่าจะมีอะไรฮะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบในรถสักครู่นะครับ ตอนนี้กลายคือผมอยู่ๆผมก็กลายเป็นตำรวจมือใหม่เว้ยทุกคนว่าผมไม่ได้เล่นนานไงตอนเนี้ย เรียกว่าการตรงตรวจผมผมก็ละหลวมไปบ้างบางทีฮะ สวัสดีครับ เอ่อทะเบียนรถ เอ่อ U L E ห้าหนึ่ง M X ถูกหมดเลยว่ะ หน้าตาก็ถูกเอ่อมีอะไรผิดปกติมั้งวะ ผมขออนุญาตขออนุญาตดูเอ่อชื่อรถของคุณก็คือเอ่อ วาลิลาสี่คูณสี่นะฮะน้ำหนักอยู่ที่เอ่อ พันสามนะครับวาลิลานะฮะวาลิลา อันไหนวะ วาลิลาสี่คูณสี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ วาลิลาอันนี้ หน้าตามันก็ใช่อยู่นะ มันดัดแปลงนิดหน่อยครับน้ำหนักเอ่อสูงสุดโอ้ยโอเคนะ โอเคหมดเลยครับ โอเคหมดเลยครับทุกอย่างดูเรียบร้อยครับผมกระจกกระจกครบ ยงยางไม่แตกทุกอย่างดู perfect ปะ เชิญครับ อ่ะโทษ กดผิด อ้าวไม่ปิดประตูเองเหรอ เออเรียบร้อยครับผมเออเอ้ย เข้ามาจากไหนนะ อาคาริตัน สัญชาติอาคาริตันอายุน้อยกว่าสามสิบเข้าประเทศห้ามนะครับ เอ่อ ห้ามใช่ไหม ห้ามบุคคลสัญชาติอาคาริสโคริตันนั่นแหละ ที่มีอายุต่ำกว่าสามสิบโอเคอายุต้องมากกว่าสามสิบคุณอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะยี่สิบเจ็ดเองเหรอ ห้ามสัญชาติอายุบ้างครับโอเคอายุโอเคครับผม อายุยี่สิบเจ็ดโอเคครับผม หวาดระแวงหมดเลยคือผมขออภัยนะฮะ
Rado Tuksaja man.
โอเคเรียบร้อยขอขอให้เป็นวันที่ดีครับผม
Sta.
ขอบคุณมากลาก่อน เจอกันครับผมผมเอาปืนประทับก็ <laughs> เอา เอา เอาผิดอะไรอาจารย์ จะบ้าเหรอ กูละเครียด รับซื้อเลยไหม เอออาจารย์ดีมาก
Yelo ataman.
ยินดีครับผมโอ้ยผมกลัว
Eto ravna rilo.
ผมกลัวกระสุนลั่นมากเลยทุกคน <laughs> คือปืนมันแบบ ที่แน่คือรถบุบไปหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวขออนุญาต
Ropša rado.
ดูเอกสารผมต้อง
Sabudu eto pariatko. Meno panička raboca jać partyjna me.
ภรรยาของฉันทำงานในเซเม
A ja madre kontrolę to znaczy.
ฉันต้องเช็คตอนนี้โทรเคขอร้องปล่อยฉันไปเถอะ
Dawaj.
โอ้ยโหผิดเยอะเลยอ่ะ โอ้โห เอกสารตุ้มเป๊ะมากอ่ะจริง ตุ้มเป๊ะจัดเลยอ่ะ ตอนนี้คือรถเรียกว่าอือหือ เรียกว่าอะไรตัวถังเสียหายหนึ่งจุดแน่ๆอันเนี้ย เอ่อสองห้าเก้า ดับเบิลยู โอเคผมขออนุญาตตรวจเบื้องต้นแล้วกันครับขอ
Wasza robota.
ขอให้ไม่ไม่ผิดกฎหมายแล้วกันคือจริงผมก็เห็นใจเรื่องแบบนี้นะไปหาภรรยาภรรยาหาครอบครัวครอบครัวนะครับค่อนข้างเห็นใจนะฮะ แต่อย่างน้อยผมขอให้ไม่มีของผิดกฎหมายเข้าไปนะครับ ข้างหลังมีเสียหายอีกหนึ่งนะ ไฟแตก หนึ่งจุดนะครับอืม โดนตัดเงินอีกแล้วเนี่ย โอเคครับ ดูเผินๆแล้วไม่มีอะไรที่ผิดกฎหมายนะทุกคนนะ อืม คือเขาดูทรงว่าเขาก็คงความผลาภรรยาเขาจริงๆอะครับ โอเคผมจะให้ผ่านไปนะผมจะโดนหักเงินนะครับผมจะโดนหักเงินนะ
Choroszego dajna!
อืมผมจะถือว่าแบบผมจะช่วยครอบครัวนี้นะครับ ให้สามีภรรยาได้เจอกันนะครับโดนหักเงินอีกแล้วเป็นคนดีก็ไม่ดีเหมือนกันนะ เออ ไป หักเงินฉันไป ไปอีกสองร้อย
Witajcie.
สวัสดีครับ เจ็ด เอ็น เอช โอเค เจ็ด เอ็น เอช ต้องคุยกันเยอะแล้วมั้งหนุ่มเอ้ย
Proszę od dokumentu.
ขอถือปืนมาถือเลย มูรัด ชื่อคุณมูรัด อายุเท่าไหร่ สามสามเยี่ยมชม มาจากคากัสแกม รถยี่ห้อซาเวด อืม ไหนดูรถคุณสิ เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่านะ
Мать за место это бруч фун.
มันอยู่อย่างนี้ได้ยังไง นั่นน่ะสิ เป็นที่น่าสนใจมากเลยนะ ไม่มีมีดด้วยครับ ก่อนมาค้นเนี่ย จับก่อน
Metap.
ไม่ต้องสงสัย มันโดนอยู่แล้วน้อง โชเล่เหรอ โชเล่เหรอ ฉันรู้ว่าการทำนี้เป็นความคิดที่ไม่ดี ฉันต้องการตามรอยพี่ชายของฉันน่ะ อ่ะรู้ว่าไม่ดีแต่จะทำทำไมครับ มงมีด โอเค มีดเรามีเยอะนะ อืม ไป นั่งแงะกันต่อทุกคน นั่งแงะดีกว่า ถึงเวลาปอกเปลือก ปอกเปลือก อืม โอ้โห หลอมๆครับ ของทั้งนั้นเลยฮะ โอ้โห ต้องแฉลงใช่ไหม โอ้ มาเป็นแพ็ค อันเดียวเองเหรอ โอ้โห ลูกพี่ ใส่น้อยไปเปล่า อุ้ย เต็มเหรอ มีอีกปะ หูเพียบเลย คืนนี้คือหาไม่ใช่นะ หาเงิน <laughs> ไม่ใช่หาเลยทุกคน ผมหาเงินอยู่ อันนี้ปะเนี่ย เอาออกเลย ออกเลย เผื่อมี เผื่อมี เผื่อได้อีก เผื่อ เผื่อ เผื่อโตยได้อีก ขนหมดอะ บอกเลยคนยับ ใช้คำว่าเงินทั้งนั้นอะ เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเหรอ โอ้ มีแค่นั้นเองอะ น้อยเกิน ขนมาทั้งเหี้ยขนมันน้อยจัง โอเคครับผม เหลืออีกสองปึ้งนะครับ สองปึ้ง สวัสดีครับผม สวัสดี ตอนเช้าอีกเหรอ ทำมาตั้งนานเพิ่งเช้าเองเหรอเพื่อน โอเค เคลียร์ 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 เคลียร์
Ada. Arosko wariszu.
เอาชัวชัวบริชัว ร้อยหกสิบ เฮ้ย ทำงานเหมือนจะขาดทุน รถสีดำ เอ เค ไม่ดำนะคันนี้ สวัสดีครับ
Отдайте варежу командиру.
สวัสดีฮะ ขออนุญาตลงจากรถด้วยนะครับ
Отлично.
ป้องกันการหลบหนีนะครับ ตาถูกต้องนะครับ อาคาริตันอีกแล้วเหรออายุอะไรยี่สิบหกเข้าได้นะครับ โอเคหมดเลยนะเนี่ย ประเภทวาลิลา สี่เก้าห้าสอง เอ็ม วาย ครับ ถูกต้องครับ อุ๊ย ตกใจตีหน้าตัวเอง
Пропшать дуро ваша работа. Ни мадре бронебоя.
ไม่มีก็เหรอเพื่อนโอ้ ไม่มีจริงๆด้วย เอ๊ะ กระจกนายแตกหรือเปล่าข้างหลังเนี่ย
Пропшать. Мадре или осторожно.
กระจกนายแตกนะเพื่อน ไม่มี เออ รถแบบดูมันดูแบบนั่งยากเนอะทุกคน อืม เอ่อ กระจกหลังแตกหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็ดู ดูดีฮะ กระจกหลังแตกหนึ่ง ไฟแตกหนึ่ง กระจกแตกหนึ่ง ขออนุญาตตรวจสอบเอกสารสักครู่นะครับ เป่าเดินทาง ปุ๊บปั๊บ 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 ครับผม น่าจะเรียบร้อยนะ เอ่อ เอกสาร เอ่อ มีอะไรบ้างนะ กระสอบทราย กระสอบพืช สาม ของทางสองผลพอกสาม ถูกต้องหมดเลยครับ เอกสารค่อนข้างโอเคครับ มีรถเจ๊งกระบงนิดหน่อยครับ แต่ก็น่าจะปล่อยเข้าไปได้นะ
Wać was idu? At Maduro.
ผมขออนุญาตอ่านระเบียบการสักครู่นะฮะ พอดีเพิ่งกลับมาใหม่ฮะ ทิ้งประเทศนี้ไปนานละ เอ่อ ไหนนะ เดี๋ยวดิ ปลอมแปลงเอกสาร อันนี้โอเคครับ สินค้าเข้าเมืองคาริตันเข้าเคลื่อนโอเค นี่นี่คืออะไรเอ่ย สภาพทางเทคนิคที่ไม่ดีของรถไม่ใช่เหตุผลในการปฏิเสธเขา โอเค งั้นน่าจะโอเคครับ รถห่วยหน่อยแต่ว่า เอ่อ ก็โอเคฮะ
Радо туксаю мама.
จาก เบาะแสเรามันไม่ใช่รถคุณอยู่แล้วครับ วันนี้ผมปล่อยเยอะเนี่ย จริงๆที่ไม่ผิดกฎหมายผมปล่อยหมดเลยเนี่ย คันแรกอะพลาดเอาจริง เฮ้ยแต่คันแรกมันดูดีจริงนะเว้ยเอาจริงๆทุกคน ดูดีเลยแหละ อุ้ยตกใจนึกว่าวิ่งไป เอ้า อะไรวะ
Otlikso.
เริ่มหงุดหงิดแล้ว ลงมาเลย ลงมาเลย
Propša rado. Sem budu eto pariatko.
หน้าตาดูดิ ใครตั้งอายุอะไร สี่สิบโอเคไม่ต้องเข้า กลับไปเลย <laughs> โมโหว่ะ โดนหักอย่างบ่อยอะตังอะ เงินไม่ใช่ไม่จะวี
Proszę, ilio astaroy ać
รู้แล้วแผนระมัดระวังอะไรล่ะฮะหนุ่ม คือยังไงเองอะไม่ได้เข้าอยู่แล้วนะฮะ
Madre ilio astaroy.
เองอะไม่ได้เข้าแล้ว เองอะไม่ได้เข้าอยู่แล้วรถโอ้โหแล้วยังมีงูอีก มันมีงูออกมาเนี่ย เพลงที่มีงูออกมา
Hajde, brubzaju.
บับเขาให้ อุ๊ย อาวุธเลยเหรอ
Шапота, шапота. Ада арат,
ได้ปลดรับเงินเยอะเปล่าไม่เอ้ย
як
ไม่ต้องห่วงครับ
Шаман.
โอ้ เท่าไหร่นะ
Ишта, ето акари.
โอ้โห หกร้อย ขอ ขอเชิญขึ้นรถเลยครับผม ขอ ขอเชิญเลยฮะ
Пана!
<laughs> Dirty Cop เด้งเลย เมื่อกี้ Dirty ผมมารอข้างหน้า มารอข้างหน้า ผมเก็บให้แต่ผมต้องรอก่อนไง รอเก็บงานอยู่ฮะ รอเก็บงานอยู่ครับ ขออภัยด้วยครับผม แล้วก็อะไร <laughs> ยัง ยังปล่อยไม่ได้ คือต้อง มันยังมีอีกนิดนึงอะ โอ้โห อาวุธเข้าคือจริงๆ ถ้าพูดถึงในแง่การปฏิบัติจริงๆ ก็มันก็ไม่ได้ทุกคน เพราะมันอาวุธเข้าเลยเด้อ นึกออกไหม เอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันซ่อน โอ้โห เป็นแพ็คอะ โอ้โห เป็นตับ โอ้โห เต็มแล้วอะ โอ้โห ทุกล้อเลยนะเนี่ย เอาจริงมันจ่ายคุ้มนะน่ะ เอาจริงๆ โอ้โห จ่ายคุ้มจัดอะ จริงๆ หกร้อยคุ้มนะ คือมัน มันแบกมา มันขนมาเต็มกราฟเลยอะทุกคน เต็มกราฟอะ โอ้โห โห เดี๋ยวผม วันนี้ผมต้องไปส่งของแล้วว่ะ ผมต้องไปส่งของทุกคน เพราะของมันเยอะจัด แล้วก็นักโทษอีกสองท่านนะครับผม เดี๋ยวผมไป วันนี้ไปรถเล็กนะ ดูดิ โอ้โห เต็มกราฟพุ้ย คือเราเป็นคนดีไง เราปล่อยคนไปแล้วเว้ยทุกคน เราก็ต้องหาเงินคืนปะล่ะ น่าหมดสักวันนี้แล้วนะ โอเคครับผม ผมต้องไปส่งของดีลูกพี่เอ้ย Dirty Cop <laughs> Dirty Cop อะไร เอา เอา พูดจาน่าเกลียดครับ Dirty Cop เออผมเอานี้ออกครับผม แล้วก็เดี๋ยวเอาของที่จำเป็นต้องไปฮะ สปาร์ต้าเอาออกครับผม แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็ส่งปุงก็ส่งปืนก็ ขวานเอาไว้หนึ่งครับ อืม กระสุนลูกซอง โอ้กระสุนทุกอย่างจำเป็นหมดเลยอะผมจะไม่เอาไปบางส่วนได้หรอวะ อันนี้ออกไปสอง เอาออกก็ได้อะ โอ้ย มันต้องเอาไปให้หมดนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขนสองรอบดีกว่าครับผมสักครู่อะ เย็นแล้วพี่เอ๋ย เปลี่ยนรถให้หน่อย เอา
Ada Amana.
รถไม่ว่างตรงไหนวะ โอเค โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย อืม เอางี้เลยแล้วกัน โอเค ลูกพี่ขอรถเก๋งหน่อยดิ
At Maduro.
โอเค เออ รถเก๋งอันนี้เป็นรถเก๋งครับ เอาของผิดกฎหมายทั้งหมดใส่ท้ายรถครับผม โอ้โห เต็มกราฟ เต็มคาราเบล ผมจะได้ขนพวกไอ้นี่ไปอีกหน่อยหนึ่งครับ พวกแบบ เอ้ย กระสุนกล กระสุนปืนอะขนไปอีกหน่อยครับ อืม ยังไงก็ต้องเอาไปทุกคน คือ เหตุการณ์ไม่คาดฝันมักจะเกิดขึ้นเสมอครับผม ไป ไปทุกคน ขึ้นรถ อืม ไปฮะ ว้าฟู เริ่มมืดแล้ววะ น่าจะมีเหลือง ระหว่างทางน่าจะมีเหลือง สวัสดีครับทุกคนนั่งกันอย่างมีความสุขนะ ผมจะขับเองเฮ้ยวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราขับรถเล็กทุกคนแล้วมันขับไงวะ เออ อ๋อนี่เปิดไซเรน เปิดไฟ สตาร์ทรถ โหอย่างโหอย่างซิ่ง ชอบว่ะ เออเปิด H เปิดปั่นป่วนครับผม แล้วก็เปิด J เปิดไฟ เปิดให้หมดละ อืม โห มุมมองนี้อย่างไวอะจริง จำทางได้ไม่ต้องห่วงอะ เออ โอ้ย ถ้าไม่ใช่ตำรวจหัวไวคนนี้แล้วก็นะ
Amigo.
พวกฉันคงได้สนุกกับสาวๆโคมแดงแล้วธรรมดา เรียกว่าเจอกับอัจฉริยะ น้องๆเจอกับอัจฉริยะด้านการตรวจค้นนะ ยิงคันนี้แบบ คือมันคุมยากอยู่นะ เอาเวรกรรมแล้วเฮ้ยถอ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 ยโอ้ยถอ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 ย โอ้โหมันเหลี่ยมจัดเลยว่ะโอ้โอ้โอ้ ประชาชนอย่าไป มันดักประชาชน ไม่โดนสกัด ปัก เฮ้ยยากูโดนชนตำรวจอีก เรียบร้อยครับผม ค้นตัวด้วยครับผมไม่ต้องห่วงผมอะ เอามาให้หมดอยู่แล้วฮะ เรียกว่าโจรแล้วเจอ โจรอีกที <laughs> โจรแล้วยังต้องเจอโจรอีกหนึ่งคนนะโอ้โหของมาขายทั้งนั้นเลยครับผม เฮ้ยศพไปไหนแล้ววะ ไม่หายดิหายบ้าเพิ่งจะยิงเอง โอ้โหแล้วมันมันฉลาดเลยนะมันดักเงี้ย อะไรอะ Destroy or Roadblock โอเคครับ มันถือว่าฉลาดแล้วจริงโอ้โหมันเอาต้องมาดักแล้วมันไปไม่ได้ฮะมันต้อง แต่ละคนก็ดีนะอยู่กันต่อ เอาเอา ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่นะครับ มาแล้วผู้พัน รถมันแรงจริงนะแต่รู้สึกว่าคุมยากมากเลยครับ คนมาส่งอะ
А да?
ได้เท่าไหร่โหสี่ร้อยกว่าบาท
Завтра
เรียกว่า ยู เอส โอเคได้อยู่ฮะ เดี๋ยวระหว่างทางเราก็ พอแล้วผมขับขับรถนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ ปิดไซเรนนะพอละ เดี๋ยวแวะร้านของเออมันชื่อร้านอะไรวะลืมไปแล้วว่ะ ไม่เล่นนานจัดจริง คือมันของเวทเออของเวทของเวท คือคันนี้เร็วจริงนะดูดิ คือความแรงอะไม่ต้องพูดถึงทุกคนแต่คุมยากมากเลยดูดิมันคุมยากมากอะ อะแล้วชนไปหนึ่งทีดิฮะ เอา หมดดง ก่อนจะไปก่อนจากกัน ขอกระสุนหน่อยนะเพื่อน โอ้โห นี้เราชนตายนี่หว่านี่เลย <laughs> เรียกว่าออกมาปุ๊บบึ้งเข้าให้ อันนี้ลูกซองครับผมลูกซอง โอ้โหลูกซองกระสุนเยอะจัดเลยอะ อ้าวหักไปแล้ววันนี้ เฮ้ยติดลบเหรอเออติดลบแหละโอ้โห โดนขนาดนั้น เอ้ามาผิดทางทุกคน โอ้ยจะตกตายไป เฮ้ยไม่ค่อยมีทางนี้เลยทุกคน ครั้งแรกว่ะ อุ้ย รถมันแรงขนาดแบบเหินเลยเนี่ย มีอีกไหมมีใครดักอีกไหม เครื่องมือของเวทมาถึงแล้วครับ หลีกไปพ้นซะผมขอโทษครับผม รถมันแรงครับมันคุมลำบากครับเมื่อกี้ฮะ ต้องเอ่อดับเครื่องก่อนแล้วก็ลงจากรถ
Sole.
โชว์เลย เออเอาอะไรดีวะ กระสุนไรเฟิลนะ ผมเหลือพันเดียวเองเหรอเฮ้ย
Это атабарский Тересин.
จริงปะเนี่ย ผมโดนอะไรไปเหลือพันเดียวอ่ะ
Сиду?
ผมชนชนท้ายคนเมื่อกี้เหรอ จริงปะเนี่ย บ้าเราแค่ขับรถอย่างนั้นก็โดนแล้วเหรอ โหดร้ายไปปะวะ
Атабарский Тересин.
เออจริงใส่จริงทุกคน แค่ชนท้ายเมื่อกี้คือโดนแล้วนะ หาเงินโหดมากผมไม่ได้ฆ่าใครตายนะ หรือชนมันตายเลยเหรอ โอ้ชีวิตธรรมดาก็ยากอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับ หาตังค์กันใหม่กันทุกคนนะ โอ้โห ชีวิตเริ่มใหม่ได้เสมอ โหแล้วกว่าจะมีตังค์อีกทีนึงเมื่อไหร่วะเนี่ย จริงปะ อยากรู้เลยว่ะ <laughs> เอาซะอยากเล่นใหม่เลยอะเล่นใหม่ได้ไหม ไม่เอาแล้วกันเออเล่นไปเถอะครับ เพราะเงินมันก็ยังไม่หมดหรอกมันก็ยังยังพอเล่นได้อยู่ครับเก้าร้อยกว่า ยู เอส ก็ตีแล้วเหลือพันนึงอ่ะอืม กระสุนปืนก็ไม่ต้องซื้อแล้วครับ
Atajcie.
คือจำได้ว่าอย่างอย่างผมเคยชนตำรวจโดนไปห้าร้อยนะทุกคนนะ โดนไปห้าร้อยครับแต่วันนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อคนคนโดนสามพันเลยเหรอ
Madre? Важна работа.
สี่ร้อยกว่าโอ้เยอะอยู่นะ
Вас похитили одровни contrabando.
อ่ะซาไม่อยากซ่อมเลยผมขับไปง่ายทุกคน <laughs> ไม่ซ่อมแล้วไม่มีตังค์ กลับมาในยุคยาโจอีกแล้วโคตรเซ็ง โอ้เกมนี้มันบอบบางหรือว่ารถ หรือรถคันนี้มันแรงเกินไปวะทุกคน คือมันแรงอ่ะมันชนแล้วอ่ะมันจะเด้งเลยนึกออกปะ คนที่อยู่ข้างหน้าคือกระเด้งกระดอนหมดอ่ะ แต่ข้อดีคือมันแรงจริงยอมรับเลยแป๊บเดียวถึงอ่ะ แบบถ้าเกิดว่าจะทำทำรอบทำเวลานี่คือแบบไว้ใจได้เลยคันเนี้ยอย่างซิ่งเลย เนี่ย เนี่ย ใช่เลย อุบัติเหตุเอ้ยแต่แต่ก็โดนแค่สองร้อยไงดิแล้วเขาตายปะโอ้ตายเลยชิบหายละ ชิบหายละ โอ้ไม่เอาคันนี้มา <laughs> คันนี้ออกมาต้องบังคับให้ดีๆเลยอะขับแบบฉวัดเฉวียนไม่ได้เลยอะ โอ้ เศร้าเลย ไม่ใช่เศร้าที่ไปชนใครนะเศร้าที่มันไม่มีตังค์เหลือแล้วเนี่ยทุกคน
Atайте, варежу команду.
เออนี่เดี๋ยว เราจะเห็นการเงินของวันนี้ปะหรือไม่เห็นละ น่าจะไม่เห็นแล้วทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่แบบ มา เอฟ สอง เอฟ สอง ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้ฮะเศร้าอ่ะ ผมเซ็งตรงภารกิจแทรกแซงมันเล่นไม่ได้ทุกคนโคตรเซ็งเลยอ่ะ อืม ไม่ได้ครับ เนี่ย เอฟ สอง ค้างคือเป็นการเป็นการตี เอฟ หนึ่ง ค้าง เอฟ สอง ค้าง คือทำไม่ได้อยู่ดิเออ มันเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเกมนี้แบบยังไม่สมบูรณ์ครับอืม คือผมไม่อยากไปไปทุกภารกิจของเขาเลยนะเว้ยผมอยากเล่นแบบทุกอย่างของเขามีอะไรให้เล่นผมเล่นหมดอะ แต่มันไปไม่ได้เว้ยเซ็งตรงนี้แหละ นะ พูดไปแล้วก็เหนื่อยใจอ่ะทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับยังไงผมฝาก กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลค์ก็ลงคลิปมาได้แจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ